สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระท้อนทรงเครื่องกันนะคะ เริ่มจากนะคะเราจะเอาเกลือนะคะใส่ลงไปในน้ำเปล่าค่ะ เพื่อที่จะแช่กระกระท้อนนะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ ต่อไปเราจะมาปอกกระท้อนกันค่ะ ปอกหัวปอกท้ายออกค่ะ แล้วก็จะมาปอกเปลือกนะคะ อันนี้เราจะปลอกหนาหน่อยค่ะ หลังจากที่ปลอกเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเกลือก่อนค่ะ พอปอกกระท้อนเสร็จนะคะ เราก็จะมาบั้งกระท้อนกันค่ะ พอบั้งกระท้อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่ไว้ในน้ำเกลือครึ่งชั่วโมงค่ะ กระท้อนของเราจะได้ไม่ฝาดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำซอสราดกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ในหม้อค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ กะปิค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ลืมไปอย่างหนึ่งค่ะ น้ำปลาค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเขาหนืดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เขาก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ กุ้งแห้งนี่เราเอาไป ปั่นมานะคะ ให้เขามีให้เขาละเอียดเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ ใครจะชอบเป็นตัวหรือว่าเอาไปป่นก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถั่วลิสงค่ะ คั่วบดนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกป่นค่ะ พอน้ำเขาเริ่มเป็นสายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสายอย่างนี้นะคะ เราก็ปิดเตาได้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ พริกจินดา เอามาซอยนะคะ พอเดี๋ยวเขาเย็นนะคะ เขาก็จะหนืดขึ้นค่ะ พอน้ำซอสของเราเริ่มอุ่นๆนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นสนิทนะคะ การบั้งนะคะ เราจะบั้งให้ละเอียดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ละเอียดเลยนะคะ ก่อนราดนะคะ เราก็จะ บี้เขาก่อนอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ จะได้ตักทานง่ายๆนะคะ แล้วก็เราก็จะราดน้ำที่เราทำนะคะ นี่ค่ะกระท้อนทรงเครื่องของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ